ผมถามนิดนึงครับ อันนี้คือไม่เคยเห็นครับ รู้สึกแบบอันนี้คืออะไรครับพี่ผนังพี่ใช้ของอะไรฮะเนี่ย
ผนังเป็นผนังไม้คอนวูดเป็นเขาเรียกไม้เทียมชนิดหนึ่งเหมือนกันเพียงแต่มันจะเป็นแผ่นแล้วมันเป็นเขาเรียกบางใบมันจะช่วยในเรื่องของการเก็บเวลาฝนสาดอะไรเงี้ยมันจะมีบางใบฝนจะไม่เข้า
ครับ เดี๋ยวขอดูใกล้ๆหน่อยนะฮะ
ครับ
อ๋อนี่นะครับท่านผู้ชมอันนี้คือมันจะเข้าล็อกกันพอดีเลยครับ
ใช่ครับ
นี่ฮะท่านผู้ชมเป็นแบบนี้เลย และอันนี้หนาขนาดเท่าไหร่ครับพี่
ประมาณ 1.1 เซนฮะ
1.1 เซนท่านผู้ชมถือว่าหนามากนะครับก็คือว่าส่วนมากบ้านน็อคดาวน์เขาก็ใช้ของเชอร่า
เป็นแผ่นเชอร่าเป็นเขาเรียกส่วนใหญ่ทั่วไปเขาก็เรียกเป็น สบาร์บอร์ดเชอร่าความหนาขึ้นอยู่กับที่เขาใช้คือราคาขึ้นอยู่กับ ความหนาที่เราใช้มันมีตั้งแต่4มิล6มิล8มิล12มิล
ครับอย่างนี้นี่แพงไหมครับพี่
ก็แผ่นหนึ่งก็ตกประมาณ200กว่าบาท
200 กว่า
หน้ากว้างแค่20เซนประมาณ20 เซน3เมตร
ครับ เดี๋ยวให้พี่เอกพาไปดูอันนี้นิดนึงครับอันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับพี่อันนี้
อันนี้จะเป็น ผนังอันนี้จะเป็นของยี่ห้อเชอร่านะฮะเป็นผนังลายเสี้ยนซ้อนร่อง คือเวลาทาสีแล้วมันจะมีร่องมีเสี้ยนคือมีลายไม้ของตัวมันเองถ้าเรียบมันก็จะดูเรียบเกินไปเลยตรงนี้ให้มันมี
ครับ
texture ของมันบ้าง
ครับ สวัสดีครับ ครับสวัสดีนะครับท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับน้องบูมคนรักบ้านสไตล์โมเดิร์นนะครับ วันนี้นะครับผมอยู่ที่อำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับผ่านมาเนี่ยเห็นบ้านน็อคดาวน์เนี่ยครับอันนี้คือสวยมากนะครับก็อันนี้คือพี่เจ้าของนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับก่อนอื่นเลยนะครับสอบถามก่อนครับพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อเอกครับ
พี่เอกอันนี้คือพี่เอกเป็นเจ้าของใช่ไหมครับพี่
ครับ ใช่ครับ
แล้วอันนี้สร้างเนี่ยคือพี่จ้างใครมาสร้างครับเนี่ย
อ๋อผมเป็นผู้รับเหมาอยู่แล้วออกแบบเอง
พี่เป็นผู้รับเหมา
ทำเอง
ครับ
ครับผม
อ๋อเป็นผู้รับเหมาเองทั้งหมดเลย
ครับ
ครับเดี๋ยวให้พี่เอกพาไปชมก่อนครับตัวบ้านน็อกดาวน์นี้มีขนาดเท่าไหร่ครับพี่
ตัวบ้านเนี่ยด้านใน7 ยาวเนี่ย
ครับ
7.5 ลึกเนี่ย4 เมตร 20
ครับผมอันนี้คือพี่จะทำออกมาแบบไว้ทำอะไรครับพี่
ก็ส่วนหนึ่งทำร้านขายของขายกาแฟด้วยขายของฝาก
ครับ
เพียงแต่ว่าคอนเซปต์คือเราอยากทำแล้วให้มันไม่เหมือนชาวบ้านทั่วๆไปอ่ะอยากให้มันใครผ่านไปผ่านมาดูมันแปลกตาแล้วเหมือน ให้เขาแวะให้ไปดูซื้อของอะไรด้วยอะไรด้วย เลยแบบ ทำให้มันดูแปลกนิดนึงครับผม
ครับ แล้วถามนิดนึงครับทำไม พี่เอกไม่ใช้แบบว่าเป็นก่ออิฐอย่างเงี้ยครับมันไม่ถูกกว่าครับพี่
คือถามว่ามันหนึ่งเรื่องเวลาด้วยระยะเวลาถ้าเป็นสำหรับโครงเหล็กน็อกดาวน์ทั่วไปเนี่ยมันใช้เวลาค่อนข้างน้อยและเร็วก่ออิฐฉาบปูนมันต้องหนึ่งหล่อคานทำอะไรมัน ต้นทุนมันสูงกว่าเยอะ
อ๋อต้นทุนสูงกว่า
แล้วใช้เวลาค่อนข้างนาน
ครับ
ครับผมก็เลยมองเรื่องของน็อกดาวน์และอย่างเราอยากทำอะไรมันแปลกๆแล้วก็เหมือนโชว์ผลงานเราด้วยเพราะด้วยที่เรามีอาชีพรับเหมาด้วยเป็นวิศวกรด้วย
ครับอ๋อ
ก็เลยเอามาผสมกัน
พี่เอกเป็นช่างผู้รับเหมาเป็นวิศวกรด้วยแล้วรับทำแถวไหนบ้างครับเนี่ย
ครับ ก็ทั้งตัวเมืองระยองทั้งอำเภอแกลงครับ
ครับ
มีทั้งบ้านทั้งบ้านเดี่ยวอะไรพวกนี้ครับ
ครับเดี๋ยวให้พี่เอกพาไปชมหน่อยครับ นะฮะก็นี่ฮะท่านผู้ชมเป็นแบบนี้เลยอันนี้ก็คือแบบสไตล์แบบเป็นเหมือนมินิมอลใช่ไหมฮะหน้าต่าง
ครับ ครับ
ครับ ผมถามนิดนึงครับอันนี้คือไม่เคยเห็นครับรู้สึกแบบอันนี้คืออะไรครับพี่ผนังพี่ใช้ของอะไรฮะเนี่ย
ผนังเป็นผนังไม้ Conwood เป็นเขาเรียกไม้เทียมชนิดหนึ่งเหมือนกันเพียงแต่มันจะเป็นแผ่นแล้วมันเป็นเขาเรียกบางใบมันจะช่วยในเรื่องของการเก็บเวลาฝนสาดอะไรเงี้ยมันจะมีบางใบฝนจะไม่เข้า
ครับ เดี๋ยวขอดูใกล้ๆหน่อยนะฮะ
ครับ
อ๋อนี่นะครับท่านผู้ชมอันนี้คือมันจะเข้าล็อกกันพอดีเลยครับ
ใช่ครับ
นี่ฮะท่านผู้ชมเป็นแบบนี้เลย และอันนี้หนาขนาดเท่าไหร่ครับพี่
ประมาณ 1.1 เซนฮะ
1.1 เซนท่านผู้ชมถือว่าหนามากนะครับก็คือว่าส่วนมากบ้านน็อคดาวน์เขาก็ใช้ของเชอร่า
เป็นแผ่นเชอร่าเป็นเขาเรียกส่วนใหญ่ทั่วไปเขาก็เรียกเป็น สบาร์บอร์ดเชอร่าความหนาขึ้นอยู่กับที่เขาใช้คือราคาขึ้นอยู่กับ ความหนาที่เราใช้มันมีตั้งแต่4มิล6มิล8มิล12มิล
ครับอย่างนี้นี่แพงไหมครับพี่
ก็แผ่นหนึ่งก็ตกประมาณ200กว่าบาท
200 กว่า
หน้ากว้างแค่20เซนประมาณ20 เซน3เมตร
ครับ เดี๋ยวให้พี่เอกพาไปดูนี่นิดนึงครับอันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับพี่อันนี้
อันนี้จะเป็น ผนังอันนี้จะเป็นของยี่ห้อเชอร่านะฮะเป็นผนังลายเสี้ยนเซาะร่อง
อืมครับ
คือเวลาทาสีแล้วมันจะมีร่องมีเสี้ยนคือมีลายไม้ของตัวมันเองถ้าเรียบมันก็จะดูเรียบเกินไปเลยตรงนี้ให้มันมี texture ของมันบ้าง
ครับอ๋อนี่พี่เอกก็คือแล้วแต่ว่าอันนี้เป็นของยี่ห้อไหนก็คือเราแบบ mix กัน
ใช่ผสมกันไม่ได้ใช้ยี่ห้อใดยี่ห้อหนึ่ง
ไม่ได้ใช้แบบว่า อ๋อครับผมแล้วในส่วนของหน้าต่างแบบนี้เท่าไหร่ครับพี่
ก็ผมไปสั่งที่โรงงานเขาทำก็อันนี้ยังไม่รวม ไม่คือเฉพาะค่าแรงช่างอย่างเดียวเนี่ย ค่าของรู้สึกจะประมาณ 7,000 กว่าบาทยังไม่รวมกระจกยังไม่รวมตีแป้งย้อมเอง
7,000 อืมครับ
สั่งผลิตเอง
นี่นะครับท่านผู้ชมก็เป็นหน้าต่างอันนี้คือจะเปิดได้อย่างนี้นะฮะนี่ฮะ
เปิดได้
นี่ คือถือว่าอันนี้ก็คือว่าต้นทุนจะแพงกว่าถูกไหมครับพี่เอก
แพงกว่าใช่ครับ แล้วก็โครงเหล็กมันค่อนข้างจะถี่
นี่ฮะ ครับ
ดูจากน็อตยึดได้เลย
อ๋ออันนี้คือยิงตาม
ใช่
อันนี้เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับยิงตามแนวเหล็ก
นี่ครับแล้วส่วนพื้นนะครับพี่เอกบ้านน็อคดาวน์แบบเหมือนที่มาสร้างอย่างนี้
ครับ ฮะ
พื้น พี่ใช้ยังไงครับ
พื้นเนี่ยส่วนอันนี้เป็นไม้ที่ผมเก็บเอาไว้เป็นไม้เข้ารางลิ้นนะฮะพอดีมันเหลือแล้วดูคำนวณแล้วมันพอก็เลยเอามาใช้
ครับ
เป็นพื้นไม้เข้ารางลิ้นส่วนพื้นตัวนี้มันจะเป็นพื้นไม้เทียมของตาช้าง
อ๋อพื้นไม้เทียมของตาช้าง
เพราะว่ามันอยู่ภายนอกมันจะโดนฝนโดนอะไรมันจะทนกว่าเพราะว่าอันนี้ถ้ามาใช้ภายนอกเนี่ยเวลามันโดนแดดโดนฝนเนี่ยยูรีเทนที่เราเคลือบไปมันจะลอกเร็ว
อ๋อครับ
นึกออกไหมฮะมันก็เลยใช้ภายนอกเลยใช้เป็นไม้เทียมจะดีกว่า
ครับผม ครับ
ดูแลง่าย
ไม้เทียมนี่คือเราต้องลองพื้นก่อนไหมพี่
ลองครับ
ลอง
ครับผม
ครับ
ลองพื้นแล้วก็สีจริงมันจะมีสีของมันโดยเฉพาะ
ครับ
ครับ
นี่นะฮะก็คือคร่าวๆแล้วก็ภายในนี่คือใช้เป็นแผ่นอะไรครับพี่ผนัง
ยิบซ้ำฉาบเรียบธรรมดา
อ๋อแผ่นยิปซัมโอ้โหท่านผู้ชมฉาบเรียบเลยนะ ฮะนี่ฮะบรรยากาศแบบนี้ นะครับแล้วตรงนี้พี่เอกเอาไว้ทำอะไรครับเนี่ย
ช่องหน้าต่างฮะเอาไว้เปิดช่องแสงเปิดรับลมบ้างเพราะเราติดแอร์บางช่วงก็ไม่ได้ใช้แอร์เอาไว้เปิดให้มันระบายอากาศ
ครับ นี่ฮะนี่ก็จะเป็นเหล็กอันนี้3 คูณ 3ไหมครับพี่หรือ4 คูณ
สี่นิ้วคูณ4 นิ้วฮะ
4 นิ้วคูณ4 นิ้วนะท่านผู้ชมตาผมมองอาจจะแบบว่า <laughs> ด่างๆหน่อยนะฮะเดี๋ยวพามาชมหน่อยในส่วนของผนังครับพี่เอกผนังคือพี่ก็ใช้เป็นไม้เหมือนกัน
ครับ ไม้ ใช่ไม้พอดีไม้มันพอเลยมาเอามา mix ทำเป็นแนวตั้ง
อ๋อ
ถ้าปกติบางคนจะปูแนวแต่เราปูแนวตั้งแทน
นี่ครับท่านผู้ชมก็คือว่าทำเอง นะครับนี่ฮะบรรยากาศรอบๆนะครับคือตัวพื้นก็ใช้เป็นตัวเดียวกันกับผนังนี้ใช่ไหมครับพี่
ตัวเดียวกัน ใช่พอดีไม้มันเหลือ <laughs> ก็เลยมาทำต่อ
แล้วแบบนี้ครับพี่เอกแบบถ้ารับสร้างแบบนี้หลังนี้พี่เอกสร้างเท่าไหร่ครับ
ถ้าสร้างต้นทุนเนี่ยมันก็ตกประมาณ400,000 กว่าบาท
400,000 กว่าบาท
คืออันนี้ไม้มันจะอีกไม้เนี่ยผมไม่ได้นับรวมเพราะว่าเป็นไม้เก่าที่เก็บไว้ไม้พื้นหลังนี้แล้วก็ตรงพื้นมันก็เป็นไม้เก่า
นะครับ ครับ
ที่เรามีอยู่
แล้วพี่เอกรับสร้างบ้านเนี่ยตารางเมตรละเท่าไหร่ครับพี่
ขึ้นอยู่กับสเปควัสดุฮะว่าหลังคาอะไรใช้ผนังอะไรมีฐานรากแบบไหน
ครับ
วัสดุที่ใช้เป็นอะไร
มีเบื้องต้นไหมฮะเหมือนแบบว่าทรงโมเดิร์นทรงปัญญาอะไรเงี้ยพี่
คือ ถ้าเกรดกลางๆเนี่ยก็อยู่ประมาณ 12,000 ขึ้นไป
12,000ขึ้นไป
คือแบบ standard นะฮะคือแบบไม่ใช่ที่ว่าวัสดุ
ครับ
over คือแบบกลางๆครับผมแต่ถ้ามันราคาสูงกว่านั้นคือก็ต้องมาดูว่าวัสดุที่เขาใช้เนี่ยกระเบื้องใช้ยี่ห้ออะไรหลังคาใช้ยี่ห้ออะไรปูนสเปคไหมว่าต้องเป็นของยี่ห้อนู้นยี่ห้อนี้ที่เขาติดแบรนด์กันอะไรเงี้ยมันต้องดูหลายอย่าง
ครับกลางๆ ครับแล้วสมมุติเขาอยากได้บ้านน็อคดาวน์อย่างเงี้ยเขาสนใจจ้างพี่เอกไปแถวระยองอะไรพี่ก็ไปสร้างไหมครับถ้าเป็นบ้าน
ก็ปกติผมก็รับสร้างอยู่แถวตัวเมืองระยองกับอำเภอแกลง โดยปกติอยู่แล้วฮะ
ครับ นี่นะครับท่านผู้ชมก็เป็นบรรยากาศแบบนี้เลยนะฮะอันนี้ก็เป็นทั้งช่างผู้รับเหมาทั้งเจ้าของบ้านนะครับมารีวิวเองเลยนะครับนี่เดี๋ยวผมถามนิดนึงตอนแรกผมจะจบคลิปแล้วอันนี้คือพี่ทำไว้อะไรครับอย่างของเป็นเชอร่านี่คือเอามากั้นไว้ทำไมอะพี่
นะฮะ อ๋อผมทำให้มันมีมิติของตัวบ้านเฉยๆครับ
ท่านผู้ชมดู อ๋อคือ
แล้วก็เล่นสีเอาใช่เล่นสีเอา
ทำให้มันมีมิติอ๋อ นี่ฮะท่านผู้ชมก็ถือว่ากราคาโอเคนะถ้าได้คุยกับ ช่างผู้รับเหมาแล้วนะครับแล้วใครเขาสนใจเนี่ยเขาจะติดต่อพี่เอกได้ที่เบอร์ไหนบ้างครับ
081นะครับ7234469ครับ
ครับนี่นะครับท่านผู้ชมคร่าวๆก็เป็นประมาณแบบนี้เลย นะฮะก็โอเควันนี้ผมกับพี่เอกก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าเสร็จแล้วถ้ามีโอกาสได้ผ่านมาจะมาถ่ายให้ได้รับชมนะครับโอเคครับสวัสดีคร
ครับผม ครับสวัสัดีครับขอบคุณครับ
บ